สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาลองทำเกี่ยวกับตัวชุดอุปกรณ์เครื่องจักรนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง Belt Grinder นะครับ ซึ่งเราจะมาลองทำการ config การเคลื่อนที่ของชุด ล้อมูเล่นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับพวก สายพานกันว่าเราจะมีวิธีการ config อย่างไรนะครับ ตัวนี้เป็นไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาจากเว็บกลางนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาลองทำการ config ให้ดูนะครับ ว่าโปรแกรม TopSolid มีการ config การเคลื่อนที่นะครับอย่างไรบ้างสำหรับชุดอุปกรณ์พวกนี้นะครับ ทีนี้เราลองมาดูกันว่าเราจะสามารถทำอย่างไรได้บ้างนะครับ ชิ้นงานตัวนี้นะครับ มันจะประกอบไปด้วยอุปกรณ์หลาย ๆ ส่วนนะครับ เดี๋ยวผมจะเน้นไปที่ในเรื่องของระบบสายพานนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการแบ่ง ชุดอุปกรณ์กันก่อนนะครับ อันนี้เป็น ตัวแรกนะครับ ผมก็จะกำหนดให้ตัวล้อตัวนี้นะครับ เป็นหมายเลขหนึ่ง ล้อตัวนี้เป็นหมายเลขสองนะครับ ล้อตัวนี้เป็นหมายเลขสาม และล้อตัวนี้เป็นหมายเลขสี่ นะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการกำหนดนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์การเคลื่อนที่ก็คือในเรื่องของคำสั่ง revolute นะครับ เพราะว่าเป็นการเคลื่อนที่ใน ลักษณะรอบแกนนะครับ ก็จะกำหนดให้ชิ้นนี้กับชิ้นนี้นะครับ มีจุดหมุนอยู่ตรงนี้ ชิ้นนี้นะครับกับชิ้นนี้มีจุดหมุนอยู่ตรงนี้เช่นกันนะครับ เราก็ค่อยกำหนดใส่จุดหมุนของแต่ละชิ้นเข้าไปนะครับ โอเคเดี๋ยวผมใส่ปึ๊บ อ่า ถัดมานะครับก็จะเป็นชิ้นนี้กับชิ้นนี้นะครับ มีจุดหมุนอยู่บริเวณนี้ และชิ้นนี้กับชิ้นนี้นะครับ มีจุดหมุนนะครับบริเวณนี้ จากนั้นนะครับกำหนดในเรื่องของตัวสายพานนะครับ ตอนนี้เป็นระบบสายพานเราก็จะมีคำสั่งของตัว belt นะครับ ในการกำหนดผมก็กำหนดเลยความหนาของ belt คือสองนะครับ ตามหลักขนาดที่วัดมานะครับ ผมวัดมาแล้ว ส่วนในเรื่องของ plane นะครับ เราจะใช้ plane ตรงนี้เป็นระนาบนะครับ ที่ตั้งฉากกับตัวสายพานนั่นเอง ผู้เล่นะครับ มีจำนวนสี่ตัวนะครับ ก็คือตัวล้อนั่นแหละนะครับ ต่อมาคือกำหนดในเรื่องของตัว อุปกรณ์หมุนต่างๆนะครับ ผู้เล่ตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ แกนหมุนอยู่ตรงนี้ มันอาจจะเป็นล้อนะครับ แต่ว่าในนี้เราก็จะใช้คำสั่งก็คือเป็นตัวผู้เล่นะครับ โอเค ทีนี้ก็กำหนดไปเรื่อยๆครับ แกนหมุนของชิ้นที่สองอยู่บริเวณนี้นะครับ diameter ไม่ต้องวัดเองนะครับ เราสามารถใช้คำสั่งในการวัดได้ ก็หา ขนาด diameter มันมานะครับ ตัวที่สามนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับกำหนดแกนหมุนเหมือนเดิม diameter นะครับ ใช้คำสั่งช่วยวัดนะครับ ไม่จำเป็นต้องวัดเอง โอเค ตัวสุดท้ายนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แกนหมุนอยู่บริเวณนี้นะครับ diameter เท่าไหร่นะครับ ก็กดคลิก โอเคนะครับ อันนี้คือชุดอุปกรณ์ทั้งหมดกดถูกนะครับ จากนั้นลองมา test การเคลื่อนที่กันนะครับ ตอนนี้เห็นได้ว่าลักษณะของ belt สายพานพวกลายการวิ่งเนี่ยนะครับ มันตัดกันไปตัดกันมา เราก็สามารถที่จะ edit แก้ไขนะครับ ในเรื่องของตัวทิศทางนะครับ ให้มันถูกต้องตามรูปแบบได้เช่นกัน ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ hide ตัวสายพาน เราก็จะเห็นในเรื่องของตัวสักครู่นะครับ โอเคนี่ครับ เห็นไหมครับขาวๆนี้คือลายการขึงของตัวสายพานนะครับ เราสามารถที่จะกำหนดในลักษณะประมาณนี้ได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ พอมีการเคลื่อนที่แบบนี้แล้วเราลองมา test การเคลื่อนที่กันเบื้องต้นครับ ก็ลองเปิดโหมด config ขยับดูครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มีการหมุนนะครับ มีการหมุน ตรงนี้ก็มีการหมุนเช่นกันนะครับ อาจจะดูไม่ชัด แต่ว่าตรงนี้เห็นได้ว่ามันมีการหมุนนะครับ พอมีการหมุนจุดอื่นก็จะหมุนตามนะครับ อันนี้คือการเคลื่อนที่ที่สัมพันธ์ในระบบของ mechanic นี้นะครับ พอกำหนดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการสร้างเป็น simulation ด้วยคำสั่ง joint driving task นะครับ revolute นะครับ เป็นการเคลื่อนที่ที่ผมเซตไว้ที่ตัวมอเตอร์นะครับ เราก็กำหนด adjoint มันนะครับ วินาทีที่ศูนย์ยังไม่มีการเคลื่อนที่นะครับ ผมจะเซตให้ ยี่สิบ วิถัดมานะครับ อุปกรณ์ตรงนี้นะครับจะหมุนไปเป็นจำนวน เอาเป็นช้าๆแล้วกันนะครับ เอาเป็นช้าๆแล้วกันสมมตินะครับว่า ผมสั่งให้มอเตอร์ทำงานช้า แต่จริงๆมันอาจจะไม่ได้แบบช้าเป็น สิบ ยี่สิบ รอบอาจจะต้องเป็นสัก หกเจ็ดร้อย รอบนะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมเซตให้มันช้าๆแล้วกันนะครับ จะได้เห็นภาพนะครับ ก็เซตให้เหลือสัก สิบห้ารอบนะครับ สิบวิจะวิ่งไปยี่สิบ วิ่งไป สิบห้ารอบนะครับ รูปแบบการที่นะครับในเรื่องของตัวคำนวณความเร็วเป็นแบบความเร็วคงที่ความเร่งคงที่หรือเป็นแบบ variable นะครับ ก็คือมีการคำนวณแบบแท้จริงนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกโหมดได้กดถูกนะครับ จากนั้นทำการทำ Dynamic Simulation นะครับ Start Scenario โอเค เดี๋ยวเราจะต้องใส่ตัว task การเคลื่อนที่เมื่อกี้ลงไปใน Scenario ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับกำหนดตัว Kinematic Simulation นะครับ การเคลื่อนที่แบบง่ายนะครับ จากนั้นกดถูก เราลอง Play Simulation กันดูหน่อยนะครับ ขยับหน้าต่างมาตรงนี้ชึบนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีการเคลื่อนที่ตั้งแต่เริ่ม start นะครับ เริ่ม start ไปเรื่อยๆนะครับเราดูไปเรื่อยๆนะครับ เริ่ม start เริ่มขยับมีแรงเหวี่ยงเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆนะครับ แล้วพอถึงจุดที่ใกล้ๆจะถึงวินาทีสุดท้ายนะครับ มันจะเริ่มลด speed ลงนะครับ ตามลักษณะการเคลื่อนที่เราเซตค่าไว้จนหยุดอ่าพอหยุดเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของการคำนวณเนี่ยนะครับ โปรแกรมสามารถที่จะทำการวัดนะครับ ในรูปแบบต่างๆได้มากมายนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของระยะทางในการหมุนนะครับ จากจำนวนรอบทั้งหมดหรือจะเป็นในเรื่องความเร็วนะครับ ในแนวเส้นตรงความเร็วในแนวของตัวแกนนะครับ สามารถที่จะเลือกใช้งานได้ อย่างเช่นผมอ่ะผมอยากจะทราบในเรื่องของความเร็ว รอบหมุนนะครับ ความเร็วในการหมุนนะครับ รอบต่อนาทีก็เลือกเป็น Angular ตรงนี้นะครับ ผมกำหนดว่าต้องการจะวัดที่ตัวใดโอเคเดี๋ยวผมวัดที่ตัวนี้นะครับ วัดที่ตัวนี้เลย แล้วเราก็กดคลิกถูกครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะทำการ config นะครับ ให้โปรแกรมสามารถที่จะคำนวณได้นั่นเอง โอเค ทีนี้เรามาลองดูกันครับ อันนี้คือตัวกราฟนะครับ ตัวกราฟที่แสดงถึงลักษณะความเร็วในการหมุนนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับลักษณะของงานจริง มันก็จะคล้ายๆกันครับ คือเห็นไหมครับ พอผมเอาเมาส์ลากเนี่ย มันจะเห็นเลยว่า มันจะมีรูปแบบของการหมุนนะครับ ที่เคลื่อนที่ช้าลง จะเห็นได้ว่าในเรื่องของตัวเวลาตรงนี้นะครับ เวลาที่เกิดขึ้นบริเวณกราฟเนี่ย มันก็จะเริ่มตั้งแต่ศูนย์นะครับ แล้วก็ค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆ ตามความเร็วรอบที่เพิ่มขึ้นนะครับ จนมา drop ลงนะครับ ตอนใกล้จะจบ และนอกจากนั้นนะครับ นอกจากนั้น เรายังสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับในเรื่องของตัวรูปแบบการคำนวณนะครับ เป็นแบบรอบต่อนาทีได้นะครับ ผมก็ลองเช็คดูครับ โอเค ที่ศูนย์รอบนะครับ ไม่มีความเร็วนะครับ ไล่ขึ้นมาจุดสูงสุดนะครับ มีความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม รอบต่อนาทีนะครับ และมาจบที่ ห้า รอบถึง สอง รอบต่อนาทีนั่นเองนะครับ อันนี้คือลักษณะของการคำนวณของการทำเป็นกราฟนะครับ นอกจากการคำนวณความเร็วแบบนี้ก็ยังมีการคำนวณในเรื่องของตัว energy นะครับ หรือว่าเกี่ยวกับแรงที่เกิดขึ้นสามารถที่จะนำมาใช้ในการคำนวณได้นะครับ ซึ่งจะได้ภาพออกมาเป็นกราฟแบบนี้ และแน่นอนว่าเราสามารถที่จะเป็นตัว export นะครับ หรือว่าเป็นไฟล์การคำนวณออกไปสำหรับการนำเสนอได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็คือการทำงานในระบบ Mechanism ของตัวโปรแกรม TopSolid นะ